สวัสดีครับ เคยรู้สึกกันไหมคะว่า โอ้โห วันวันหนึ่งเนี่ยมีเรื่องให้ทำเต็มไปหมดเลย แล้วหลายคนก็เลยเชื่อกันว่าการทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือที่เรียกว่า multitasking เนี่ย น่าจะช่วยให้เราจัดการทุกอย่างได้ดีขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเสมอไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความเชื่อนี้กันครับ ว่าจริง ๆ แล้วไอ้การทำ multitasking เนี่ย มันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่เราคิดไปเองกันแน่นะครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย คือทำไมนะ ทำไมความเชื่อเรื่องนี้มันถึงได้แพร่หลายกันนัก ในหัวข้อแรก ภาพลวงตาของ multitasking ครับ ถ้าให้ตอบกันแบบฟันธงกันเลยนะครับคำตอบก็คือ ไม่เสมอไปครับ ซึ่งจุดนี้นี่แหละครับที่น่าสนใจมากๆ เพราะมันขัดกับความรู้สึกของพวกเราหลายๆคนเลยทีเดียว เอาแล้วทำไมเราถึงยังชอบทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกันล่ะ คำตอบมันง่ายนิดเดียวเลยครับ ก็เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกดี รู้สึก productive รู้สึกว่าตัวเองเก่ง ควบคุมทุกอย่างได้หมด เหมือนเราจัดการเวลาได้คุ้มค่าสุด ๆ ไปเลย แต่ว่านะ ในทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ย มันมีเรื่องที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วในสมองของเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวลาที่เราพยายามจะ multitask นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย สิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็น multitasking จริง ๆ แล้วมันคือการสลับงานครับ คือสมองของเราเนี่ยไม่ได้ประมวลผลสองเรื่องที่ต้องใช้สมาธิ พร้อมกันเป๊ะๆนะครับ แต่มันกำลังสลับสลับโฟกัสไปมาระหว่างงานนู้นที งานนี้ที ด้วยความเร็วสูงมาก จนเรารู้สึกเหมือนว่าเรากำลังทำทุกอย่างไปพร้อม ๆ กัน พูดง่าย ๆ ก็คือสมองของเรามีขีดจำกัดครับ มีงานวิจัยเยอะแยะเลยที่บอกตรงกันว่า สมองคนเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับงานที่ต้องใช้สมาธิสูงๆ หลาย ๆ งาน ในเวลาเดียวกันได้ แล้วไอการสลับงานไปมาเร็วๆ แบบนี้เนี่ย มันส่งผลเสียอะไรกับเราบ้าง ขอบอกเลยว่ามันมีราคาที่เราต้องจ่ายนะครับ แถมยังเป็นราคาที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอ่ะ ลองดูภาพนี้เปรียบเทียบกันชัดๆ เลยนะครับ ฝั่งซ้ายคือความรู้สึกของเราที่คิดว่า เฮ้ย มันเร็วขึ้นนะทำงานได้เยอะขึ้นด้วย แต่พอมาดูฝั่งขวาซึ่งเป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้น กลายเป็นว่างานกลับเสร็จช้าลงซะงั้น แถมยังผิดพลาดมากขึ้น แล้วที่สำคัญคือสมองเราเหนื่อยล้ากว่าเดิมเยอะเลยครับ และเนี่ยแหละครับ คือต้นทุนแฝงที่ตามมาทุกครั้งที่เราสลับงานไปมา ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพโดยรวมที่ลดลง ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นบ่อยขึ้น ไปจนถึงระดับความเครียดที่สูงขึ้นแบบไม่รู้ตัว และก็อาการที่เรียกว่าสมองล้านั่นเองครับ แถมยังมีหลักฐานชิ้นสำคัญจากนักวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดมาตอกย้ำเรื่องนี้ด้วยนะครับ เขาค้นพบว่าคนที่ multitask เป็นประจำเนี่ย กลับมีสมาธิ ความจำแล้วก็ความสามารถในการแยกแยะข้อมูล ลดลงกว่าคนที่เลือกโฟกัสทำทีละอย่างซะอีก โอ้โห น่าคิดมากๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งคิดว่าการทำหลายอย่างพร้อมกันมันจะแย่ไปซะทุกเรื่องนะครับ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็มีสถานการณ์ที่เหมาะสมของมันอยู่เหมือนกัน คำถามสำคัญก็คือ แล้วสถานการณ์แบบไหนล่ะ ที่การทำหลายอย่างพร้อมกันมันถึงจะ work แล้วก็ได้ผลดีจริง ๆ คำตอบก็คือ มันจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อเราจับคู่งานที่มันง่าย ๆ เป็นงานที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เป็นพวกกิจวัตรประจำวันที่ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมาก หรืองานที่สมองของเราทำได้แบบอัตโนมัติไปแล้ว อย่างเช่น การฟังเพลงไปพร้อม ๆ กับทำความสะอาดบ้านอะไรแบบนี้ทำได้สบายๆเลยครับ ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของมันก็คือ งานเหล่านั้นจะต้องไม่มาแย่งทรัพยากรสมองส่วนที่ใช้ในการคิดวิเคราะห์ หรือการตัดสินใจกันเองค่ะ พูดง่ายๆ คือ ถ้างานหนึ่งมันเป็นแบบ auto ไปแล้ว อีกงานหนึ่งก็สามารถทำควบคู่กันไปได้เลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้เราน่าจะพอเห็นภาพกันแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ การเลือกใช้กลยุทธ์ให้ถูกกับประเภทของงานนั่นเองครับ นี่คือกลยุทธ์ง่ายๆ ที่เราเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับ ขั้นแรกเลยนะสำหรับงานที่สำคัญที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือต้องตัดสินใจอะไรยากๆ ให้โฟกัสทีละอย่างครับ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ส่วนขั้นที่ สองสำหรับงานง่ายๆที่เป็นกิจวัตรไม่ต้องใช้สมองเยอะ การทำหลายอย่างพร้อมกันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีในการประหยัดเวลาครับ และนี่คือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือมันไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดสำหรับทุกสถานการณ์นะครับ เป้าหมายของเราคือการเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะกับงานที่อยู่ตรงหน้าต่างหาก สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า งานชิ้นต่อไปที่เรากำลังจะทำเนี่ย เราควรจะโฟกัสทีละอย่าง หรือจะทำหลายอย่างพร้อมกันดี เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ซึ่งคำตอบอาจจะเปลี่ยนวิธีการทำงานของเราไปเลยก็ได้นะครับ